ครับวันนี้เรามาพบกับ ยามาฮ่า มิโอหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับนะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี อ่า ก็ มาติดตั้ง พ่วงข้างครับ นะมาติดตั้งพ่วงข้างแบบสลักนะฮะอ่า ก็ตัวนี้ก็เป็นการติดตั้งที่ค่อนข้างนะลำบากหน่อยนะครับนะอยู่กับตรงกลางนะครับที่ลำบากนะครับ นะแล้วก็การถอดเปลือกใส่เปลือกด้านหน้าเนี่ยก็อ่า ต้องดูแนวทางวิธีการถอดนะครับนะมันหนาหน่อยมันเยอะหน่อยนะครับยามาฮ่า โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ครับเอาละ เรามาพบกับ มิโอหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นหม้อน้ำนะครับนะรุ่นหม้อน้ำทรงนี้เลย นะครับถ้าใครมีนะครับนะการติดตั้ง พ่วงข้างแบบสลักก็ต้องดูได้เลยครับนะดูได้เลยนะครับลองดูให้ชัดๆนี่ นี่นะครับเป็นตัวหม้อน้ำตัวใช้ในสวนก็ใช้ได้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นแบบใบพัด มันไม่เหมือนในรุ่นสองจังหวะนะครับแต่สองจังหวะมันจะไม่มีใบพัดดูดแต่รุ่นนี้มันเป็นหม้อน้ำที่ว่ามันมีใบพัดดูดเองอ่าก็คือตัวนี้คล้ายๆเหมือนยังกับเครื่องเบนซินบ้านเรานะครับใช้ได้นะครับนะตัวนี้ก็ใช้ได้จะใช้ในสวนในไร่อะไรก็ใช้ได้หมดนะครับ นะเพราะว่าความร้อนของเขาควบคุมได้นะครับ เอาละเรามาดูกันว่าการติดตั้งนะครับนะ การติดตั้งนะครับ แบบสลักทำอย่างไร หูหลังนะครับนะนี่หูหลัง นะหูหลังก็เราก็ดู นี่อ่าตัวนี้เป็น ตัวที่เราทำไม่ยากนะครับหูหลังนะครับทำแผ่นแบนนะครับแปะเอ่อแปะด้านล่างไปแล้วเจาะคันน็อตนะครับนะแล้วก็ใช้กันตรงเนี่ยขันทับลงไป นะแล้วก็โค้งนะโค้งลงมา ประมาณนี้ครับ นะโค้งลงมาประมาณนี้ นี่ครับ อ่าดูชัดไหม นะครับก็ช่วงเย็นแล้วนะครับกว่าจะเสร็จไม่ใช่ง่ายนะครับนะ อ่าเอาละอันนี้ข้องข้างหลัง นะเวลาถอดเราก็เหลือแค่นิดเดียวนะครับนะ ดูแลไม่ค่อยเกะกะไม่เกะกะนะครับนิดเดียวนะ นี่เอาละอันนี้ข้างหลังเรียบร้อยแล้ว ตรงกลางนี่ตัวนี้แหละเป็นตัวที่ลำบากใช้งานใช้เวลาเยอะนะครับตัวนี้จะเป็นถอดถอดน็อตได้นะครับช่วงนี้จะถอดน็อตได้นี่ นะฮะช่วงนี้จะถอดน็อตได้ แล้วก็ ขันติดกะ บูทแกนกลาง นะครับ นะบูทแกนกลาง ของแท่นเครื่องนะครับตัวเป็นเอวอ่อนนะนะตัวนี้นะเป็นเอเขาเรียกว่าแกนตะเกียบอะนะถ้าเป็นรถเอรุ่นปกติเขาเรียกแกนตะเกียบนะครับมาขันเชื่อมติดกัน เหล็กตัวนี้ นะครับเหล็กตัวนี้ก็จะทำผ่านมานะครับ ทำผ่านมาจากน็อตตัวบน แล้วก็ผ่านลงมาข้างล่างนี้ นะครับแล้วก็มาต่อกันตรงนี้ครับ นี่มาต่อกันตรงนี้ นะแต่ละคันก็ทำทำยากแล้วแต่ทรงนะครับแล้วแต่ทรง นะแล้วแต่ทรงที่เขาจะมาแล้วตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะอัพเนี่ยเวลานั้นโชคมันยุบมือจะมา หนีบกันได้นะเราก็อย่าให้แคบนะเกินไปเดี๋ยวมันจะชนนะครับอันนี้ของผมก็พอดีพอดีเลยครับเกือบเกินเกือบเกินไปหน่อย นะครับแต่ใช้ได้อยู่ นะอืม แล้วก็ติดอยู่ในลักษณะนี้เนี่ยนะมันก็ดูไม่เกะกะนะครับ นะไม่เกินออกจากรถนะครับเนี่ยพอดีพอดีเลยนะครับนะ อ่า นะครับไม่โผล่นะแกนสตาร์ทยังยังออกแกนสตาร์ทยังออกมาเยอะเลยเอาละนี่นะครับถอดออกได้ใส่ได้นะครับ เดี๋ยวลองใส่ดู นี่ติดแบบสลักนะครับชุดนี้ สลักผมมีขายนะครับสลักมีขายติดต่อได้เลยนะแต่หูไม่มีนะครับหูไม่มีนะฮะหูต้องทำเองนะครับเพราะหูนี่ทำยากนะครับถ้าจะทำก็ต้องเอารถมานะครับถ้าจะทำก็ต้องเอารถมาโอเค ตรงกลางเซ็ตเรียบร้อย ต่อมาเรามาดูข้างหน้า นี่ ข้างหน้าเราก็ไล่มาเลยละ นะครับนะ ขอหน้าเนี่ยนะครับผมแนะนำนะครับนะผมแนะนำหน่อยว่า เอาให้แม่นๆนะครับเผื่อเจาะตรงเนี้ยเราจะเจาะไม่แม่นเราก็ค่อยๆเจาะไปก่อน นะครับก่อนที่จะถอดนะครับเราก็เจาะไปก่อน เจาะออกไปแล้วเราประมาณขนาดไหนเราเตรียมเหล็กของเรามาที่จะวางเหล็กตัวนี้ใช้เหล็กนะครับสามหุนนะเก้ามิล นะครับยาว ยาวเจ็ดเซนครึ่งเจ็ดเซนครึ่งถึงแปดเซนนะครับประมาณนี้นะอ่าแล้วก็มีแบนปะท้ายอยู่ข้างในหนึ่งตัวนะครับเพื่อความแน่นนะครับแล้วก็เจาะรู อ่าแล้วก็ทำตัวอ่าเหล็กตัวนี้ก็สามหุนเหมือนกันนะสามหุนยาวตรงนี้สิบเซนนะครับยาวออกไปเลยส่งไปเลย นะ ครับแล้วก็เวลาติดตั้งนะครับเราจะติดวางสลักเนี่ยนะครับผมก็ได้แนะนำไปหลายคลิปเนาะอ่าเดี๋ยวเผื่อท่านได้เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็จะได้สังเกตได้ว่า ผมก็จะติดนะครับ ติดแนว แนวตั้งของตัวนี้นะครับนะแนวตั้งของแออ ชุดสลักเนี่ยครับให้มันพอดีกับโชคแนวโชคนะครับเนี่ยมันจะขนานกับแนวโชคขึ้นไปเลยนะครับเห็นไหมครับมันจะขนานเลยฮะ นะเห็นไหมครับ นี่มันจะขนานลงมากับแนวโชคเลยนะครับ อ่าถ้าแนวนี้ก็คือจะถอดง่ายไม่เกะกะแฮนด์ นะครับอ่า นี่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วเราก็เอาชิดตรงนี้ให้ให้ให้พอดีพอดีหน่อยอ่าเอาชิดก็ว่าเราถอดง่ายใส่สะดวกนะครับ นะไม่ติดอะไรนะครับ นี่ไม่ติดหัวเข่านะฮะไม่ให้ติดหัวเข่า ตรงนี้ก็เป็นที่ สะดวก นะครับจะเข้าจะออก นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสามจุด ครับก็เป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยนะครับอธิบาย ให้ได้เข้าใจกันว่าวิธีการติดสลักนะครับนะ ก็ ค่อนข้างละเอียดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าท่านมีรถคันเดียวจำเป็นนะครับนะก็แนะนำให้ติดแบบสลักนะครับ นะถึงแม้จะช้าหน่อยก็ ได้ดีกว่าเพราะว่าเราจะถอด บ่อยนะครับต้องการถอดบ่อยนะครับนะอ่าถอดบ่อยถอดไว แล้วก็ ถอดเช้าถอดเย็นนะครับนะเราก็แนะนำติดตั้งสลักนะครับแข็งแรงนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนรับประกันได้ตัวนี้ผมทำมาแล้ว สิบสองปีไม่มีปัญหานะครับนะไม่มีปัญหาเอาละวันนี้ก็ต้องขอลำลาไปก่อนนะครับนะ ชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ